เร็ว
แป้งพี่ก่อนดิหนูถ่ายให้กล้อง เตรียมกล้องเน่าเลยเดี๋ยวเปิดแฟลชให้นี่อะ
ถ่ายเลยถ่ายเลย
มุ้ยแป้งฝากหยิบน้ำให้หน่อยดิ
หยิบน้ำอะไร
น้ำน้ำหน่อยเร็วๆแป๊บนึงหยิบมาทั้งสองอันเลย
ตกลงพี่ทำกล้องหน้านะ ทำกล้องหน้านะหวานส่องนะ
เออเออโอเคโอเคนี่พี่เก็บช็อตให้ด้วยนะ
ส่วนตรงไหนฮะ เก็บทุกช็อตเลยนะ
ก็บอก
ค่ะเจอกันค่ะค่ะบ๊ายบาย
ค่ะขอบคุณค่ะเอาไป
อ่ะดิ
ได้แป๊บหนึ่งนะ
แป้งขอบใจจ้ะลูกโอ้ใกล้มาก
โอ้โหถ่ายเองเลย
แป้งเอาน้ำมา
หวานจะเต้นสวยบ้านไหน
นี่ค่ะข้างๆไหมอ่ะ
จ้า
นี่อะพี่ของพี่อ่ะอันอันเดียวถ่ายจะได้สภาพนะคะ
เอาคนต่อไปเร็วไม่งั้นคนอื่นเสียบนะเร็ว
รับบิณฑบาตก่อน
เออ
รับบิณฑบาต
นั่นไงนั่นไง
ถ่ายดิพี่ไม่ถ่ายอ่ะอืม
ไม่บิณฑบาตต้องไปเอาโต๊ะใช่ไหมถ่ายแล้วเมื่อกี้
ไม่ทันแล้วแหละ ถ่ายรูปไว้นี่ไง
ได้ค่ะ
ไม่ใช่ก็ตอนที่ยื่นขนมโอเคเดี๋ยวพี่ถ่ายให้หนูด้วยตอนยื่นขนมอ่ะ
เมื่อกี้นี่ไม่ได้ถ่ายใช่
ถ่ายแล้วจะถ่ายไปแล้ว
แป้งยืมบ้างดิ
ไม่
อ่ะเออเออมาเดี๋ยวเปิดแฟลชให้
แล้วแต่ตัวน้อง
เดี๋ยวถือแฟลชหนูก็ได้อะ
เนาะใช่ไหม
โดนดันอ่ะ
กำลังเป็นสาวเลย
ให้เขาด้วยดิพี่เออแอบถ่ายไปก่อน
ไปส่งมาไหนนะคะ
ไอ้ยะ
หนึ่งสองอ่ะ
อ่ะแป้งแป้งเข้าก่อนเลย
สวยอ่ะ แวบอ่ะ
หนึ่งสองสามเช
เชฟ
ฟบะ
ขึ้นเปล่าขึ้นเปล่า
ชอบไปแซวเขา
หนึ่งสอง
พี่ถือของพี่ไปถึงแอบถ่ายให้ด้วยเนี่ยแอบถ่ายให้ด้วย
เราไม่ได้เปิด เอาเหรอ
เดี๋ยวพี่นุ้ยใช้กองเอาไปหวาน
อ่า
แป้งถือแฟลชให้ด้วยอ่ะ
เชิญค่ะเชิญ
สีมาเนี้ยยังวัน
โอ้ยสวยนะ ขนตาแน่นอ่ะ ขนตาแน่นกว่าฉันอีกอ่ะหนึ่ง
อีกแล้วตกใจอีกแล้ว
สอง
โอ้ยอยากให้แพน
มันได้หวานเจอกันเจอกัน
เอามาเร็วคนต่อไปเร็วๆ
เอาของพี่หวานอันนี้นี่ปะ
แป๊บนึงนะคะ
เขาใหญ่ได้ถ่ายไหมไม่ถ่ายมั้ง
ถ่ายทั้งสองอ่ะ
ไม่เปิดแฟลชอยู่ใช่ปะ
เปิดอยู่
ทั้งสองกล้อง
เออโอเค
เอา
จ้า
โอ้ย
ไปถ่ายยัง
โมอะ
แกงมีครบยังยัง
โมโม
ครบแล้วครบยัง
โม
โว้ย
ได้เกรดสี่นะพี่ดา
จริงเหรอ ไม่จริง สองกว่า
สาม
สามกว่า เฮ้ย
พอแล้ว
พี่เรียนแค่ผ่าน เฮ้ย ไม่ใช่ เรียนผ่านก็โอเคแล้ว
โอเค
เอามาเสื้อขาวเนี่ย
หนึ่งสอง
เสื้อขาวถ่ายยัง
เชียร์ถ่ายยัง
เออเข้าไปดีเร็วๆอ่ะกล้องอะไรกล้องอะไรเอากล้องกล้องหน้าใช่ปะมา
ไปไปเร็ว
เอาของเขาอยู่นี่ไงไม่ถือเสลออยู่ <laughs> ไม่คืนเขาด้วยนะ
อ่ะเฮ้ยหนึ่งสอง
ไอ้ยะฉันกดสิบ
มีหน้าเบอร์ด้วยนะไปเลือกเอาออกเอง มีตาปืนด้วย
เอามาต่อไปเลยค่ะ
มาเร็ว ทำงานที่นี่เหรอคะ อะไร อ๋อ มา ยืมแฟนหน่อยนะคะ
เอ๊ะ คนไหนแป้งล่ำคนไหน คนไหนแป้งซี่ คนไหนเมทาวะ
มา
ออกทำไม
เอาไว้ดีเลยนะ
ไม่ต้องกดแล้วใช่ป่ะ
เชียร์
เชียร์
โอ๊ย
โอ้ยสวยอะ
จ้า